ที่2ของรายการก็มีประโยชน์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นค่ะหรือว่ากพท.กองทุนนี้ดีอย่างไรเราเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองกันค่ะ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วนสปสช. 1330
ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองค่ะสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสายด่วน1330โทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนาเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าเลขาธิการสปสช.ค่ะอาจารย์หมอจะมาเล่าให้ฟังว่าความสำเร็จของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือกปท.เป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกันกับอาจารย์กันค่ะอาจารย์ศักดิ์ชัยคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอมรครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ให้เกียรติรายการค่ะมาพูดคุยกัน
ดีครับ
ค่ะก็เพิ่งเดินทางไปเชียงใหม่กับลำปาง ร่วมคณะของท่านเลขาธิการคุณหมอศักดิ์ชัยมากับท่านผู้ฟังไปดูศูนย์มะเร็งซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นความสำเร็จเหมือนกันที่เราได้ไปชมก็คือชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.นี่ค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆให้อาจารย์หมอเล่าดีกว่าค่ะว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปท.คืออะไรคะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆในเรื่องของหลักประกันสุขภาพเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราจะทำยังไงไม่ให้คนป่วยนะอันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราถือว่าเรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะหน้าก็เลยมาทำในเรื่องความเจ็บป่วยที่เป็นเรื่องของกองทุนที่เกี่ยวเรื่องการบริการการเจ็บป่วยและต่างๆจะเห็นว่าที่ผ่านมา10 กว่าปีเนี่ยในเรื่องของสิทธิในเรื่องความเจ็บป่วยนี้ก็มากขึ้นอันนี้มันเป็นความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของประชาชนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญในระบบหลักประกันคือทำไงไม่ให้เจ็บป่วยนะครับนี่เป็นหัวใจเพราะงั้นเวลาเราถามว่าเอ๊ะทำยังไงประชาชนจะไม่เจ็บป่วยเนี่ย
ค่ะ
เราก็คงจะต้องมีอะไรเขาเรียกอะไรมีกลไกที่อยู่ทุกหย่อมหญ้านะ ทุกชุมชน 8,000 กว่าตำบลประมาณ 7,800 กว่าตำบลเนี่ยนะครับที่จะมีกลไกอะไรบางอย่างที่จะลงไปทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดจากความเขาเรียกอะไรเกิดจากความเห็นร่วมกันของภาคประชาชนนะฮะนักการเมืองในการที่จะร่างเป็นกฎหมายหลักประกันขึ้นมาแล้วก็เห็นความสำคัญของท้องถิ่น ว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ที่ตำบล นะครับ
ค่ะ
ก็เลยในกฎหมายก็เลยมีมาตราหนึ่งที่เรียกว่ามาตรา 47 ที่บอกว่าต้องพยายามส่งเสริมให้ท้องถิ่น โดยเฉพาะตำบลเนี่ยนะฮะกองทุนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มีการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องระบบสุขภาพให้มันมีความเข้มแข็งให้เกิดตำบลเข้มแข็งตำบล
ตำบลปลอดภัย
อะไรทำนองอย่างนั้นแหละครับทั่วถ้าทำทุกตำบลได้เนี่ยก็หมายว่าประเทศไทยก็จะ
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีนะครับก็เลยเป็นที่มาของการร่วมมือกันระหว่างสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็อบท.ทั้งหลายในการที่จะเอา
ค่ะ
มาลงขันนะครับ ลง
ค่ะ
ร่วมกันในเรื่องของเงินเพื่อที่ทำให้มีงบประมาณในการดำเนินการในแต่ละตำบล โดยพยายามส่งเสริมให้ แต่ละตำบลเนี่ยดำเนินการของตัวเองนะครับอันนี้เราดำเนินการมาตั้งแต่ประมาณปีสัก5051นะครับ
ค่ะ โอ้12 ปี14 ปีแล้วนะคะอาจารย์
ครับผมคือระยะแรกมันก็คงลำบากพอสมควรนะเพราะว่า
ค่ะ
ความเข้าใจและกฎระเบียบแล้วก็ประชาชนเอง ภาครัฐเองที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานนะครับนั่นเลยเป็นที่มาที่ไปว่าถ้าท้องถิ่นเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่วมกันกับทางสปช.แล้วก็จะทำให้คนมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บป่วยนั่นคือที่มาที่ไปครับ
ค่ะ ค่ะก็คือกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นแต่ก่อนเรียกแบบกองทุนตำบลไหมคะอาจารย์
ใช่เป็นภาษาพื้นๆก็คือกองทุนตำบล
เราจะ เออ ค่ะกองทุนตำบล ก็นำมาใช้เพื่อไม่ให้คนป่วยอาจารย์จะขยายความเพิ่มเติมไหมคะว่าเขาเอาไปใช้อะไรบ้างสำหรับกองทุนตำบลฉีดวัคซีนไหมหรือไปออกกำลังกายแอโรบิกหรือยังไงอะคะ
อ่า ครับ ครับอันนี้แหละครับพอหลังจากที่เรากำหนดว่าพื้นที่พวกนี้จะเป็นพื้นที่ 7,000 กว่าตำบลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือครอบคลุมทั่วทั้งประเทศมีทั้งองค์การมหาส่วนตำบลเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองแม้กระทั่งกทมนะแล้วก็พัทยาก็เข้าในโครงการนี้หมดเพราะฉะนั้นมันมีความหมายว่าทุกพื้นที่มีการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบสุขภาพขึ้นมานะครับในการดำเนินงานเนี่ยก็จริงๆก็คงเน้นอยู่4เรื่องใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นแนวทางที่เราได้มีการพูดคุยกับท้องถิ่นเป็นความร่วมมือนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันและตกลงเรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญคือเรื่องของเด็ก
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะศูนย์เด็กโดยเฉพาะว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กก็เกิดน้อยนะสมัยก่อนในปีนึงก็ประมาณล้านใช่แต่นี้ปีนึงก็ประมาณสัก600,000
เกิดน้อยจริงๆ ค่ะ
700,000ปัญหาคือว่า
คน คนไม่แต่งงานค่ะอาจารย์
เราจะทำ
<laughs> แต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกค่ะ
<laughs> หลายอย่าง ถึงแต่งงานก็
ไม่มีลูก
ไม่อยากมีลูกเยอะใช่
ค่ะ
เพราะงั้นเราต้องการให้เด็กมีคุณภาพ นะครับเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ส่วนใหญ่พอตอนเกิดมาเนี่ยก็จะไปอยู่ในตำบลต่างๆก็คือศูนย์เด็กเล็กทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
80% ของเด็กพวกนี้จะอยู่ในชนบทแน่นอนเราอาจจะอยู่ในเขตเมืองเราอาจจะเห็นโรงเรียนอนุบาลแต่ชนบทไม่ใช่อย่างนั้น มันมีศูนย์เด็กเล็กนะครับ
ค่ะ
งั้นในศูนย์เด็กเล็กก็ต้องมีการทำยังไงศูนย์เด็กเล็กมีมาตรฐานนะแล้วก็มีการวัด IQ EQ นะครับให้วัคซีนดูการพัฒนาเจริญเติบโตนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่มีความสำคัญที่ ให้ความสำคัญของทุกพื้นที่ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของโรคที่เกิดจากพฤติกรรม
ค่ะ
นะฮะก็คือโรคเบาหวานความดันหัวใจ อันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมของคนไทยที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะทำยังไงให้บริโภคอาหารได้ถูกต้องนะฮะไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไป นะครับอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายๆตามมา ส่วนที่สามก็คือผู้สูงอายุนะครับเพราะปัจจุบันสังคมผู้สูงอายุก็มากขึ้นก็ต้องมีกิจกรรมรวมกลุ่ม
ค่ะ
นะฮะทำกันในเรื่องพวกนี้นะฮะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ส่วนเรื่องที่สี่ก็เป็นเรื่องของปัญหาของพื้นที่แต่ละพื้นที่อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกัน เช่นบางพื้นที่เป็นเกษตรกรก็มาดูเรื่องสารเคมีในเลือดบางพื้นที่ก็เป็นเรื่องของโรงงานอะไรต่างๆก็แต่ละพื้นที่ก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันเพราะงั้นเขาก็จะเลือกทำโครงการที่แตกต่างกันได้นี่ก็คือกรอบใหญ่ในเรื่องสี่เรื่องครับ ที่ทำ
ค่ะ
นะครับ
สำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.นะคะอาจารย์ขาอย่างช่วงที่เกิดโควิด -19 ตั้งแต่ปลายปี 2500 คือปี 2019 ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์
ครับผม
กองทุนนี้เข้าไปช่วยอะไรบ้างไหมคะ
ฮะ คือในข้อระเบียบอันหนึ่งในกองทุนเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างหนึ่งเลยว่า สามารถที่จะมาทำในเรื่องของโรคระบาดได้ นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเลยว่าพอเกิดโควิดกองทุนนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแหล่งทุนให้กับอสม.นะฮะกรรมการหมู่บ้านนะครับข้าราชการ แล้วก็พวกอนามัยทั้งหลายในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องภายในตำบลของตัวเองนะฮะเช่นการไปตั้งด่านนะครับค่าอาหารค่าเบี้ยเลี้ยงค่า น้ำยา
เจลแอลกอฮอ
ทำแมสอะไรเงี้ย
ล์ หน้ากากอนามัยค่ะ
ครับผมพวกนี้เขาก็จะเป็นพวกสนับสนุนในช่วงที่ งบกลางเองยังไม่ได้ลงไปนะครับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขที่เรารวบรวมไว้เนี่ยนะฮะก็ประมาณ1,000 กว่าล้านนะฮะนะครับ
โอ้ปี 63เนาะปีที่แล้วพันกว่าล้านที่ใช้ใน
ปี 63
กองทุนหลักประกันท้องถิ่นประกันสุขภาพท้องถิ่นนี่นะคะอาจารย์
ครับ เฉพาะเรื่องโควิดนี่นะฮะ
อ๋อเฉพาะโควิดพันกว่าล้านค่ะเอ๊ะจริงๆแล้วกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.เนี่ยแต่ละปีได้รับการจัดสรรเยอะไหมคะอาจารย์ศักดิ์ชัย
ฮะ ปีหนึ่งโดยเฉลี่ยประมาณ 4,000 ล้านร่วมกับทางท้องถิ่นด้วยนะฮะจับ
ค่ะ
คือหมายความว่าเขาก็ลง
เขาก็ลงขันเหมือนกัน
คุดลงทุนด้วย <laughs> นะครับประมาณ 4,000 กว่าล้านประมาณ 3,500 ล้านนะครับแล้วปีหนึ่งเขาใช้ประมาณ
ค่ะ
4,500 ล้านตอนนี้คือว่าใช้มากกว่าลงละตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เงินก็ด้านหนึ่งก็สะพัดในชุมชนด้านที่สองก็เกิดกิจกรรมในเรื่องป้องกัน ส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่นะครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเมืองอย่างกรุงเทพมหานครค่ะอาจารย์หมอศักดิ์ชัยคะหลายท่านอาจจะเอ๊ะ
ครับ
ไม่ ถ้าชุมชนต่างจังหวัดก็คือส่วนใหญ่ก็คือรู้จักกันใครบ้างเป็นอสมใครบ้างที่จะมาให้ข้อมูลอะไรส่วนนี้ได้ถ้าในชุมชนเมืองแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากจะใช้กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปท.ด้วยอาจารย์พอแนะนำช่องทางให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าจะไปตรงไหนยังไงอะคะ
อืม ครับ ก็มีถ้าเป็นเขตกทมหรือว่าเขตพัทยานะฮะเอากทมแล้วกัน
ค่ะ
เขตกทมนี่เขากระจายการบริหารเป็นตามเขตของกทม50กว่าเขตของเขาอ่ะนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีกรรมการนะครับมีจากอสมจากผู้นำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นที่เป็นผู้นำชุมชนเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ติดต่อได้นะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะให้กลุ่มที่สามารถมาของงบประมาณได้นี่ก็คือ1กลุ่มข้าราชการนะ
ค่ะ
2กลุ่มภาคประชาชนที่รวมกลุ่มกันเช่นอสมเช่นชมรมผู้สูงอายุชมรมไทเก๊กชมรมอะไรต่างๆเนี่ยของงบประมาณได้และส่วนที่3ก็คือส่วนของท้องถิ่นเขาเองนะครับและส่วนที่4เป็นค่าบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนที่รวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับก็เห็นเยอะแยะนะครับที่มารวมกลุ่มแล้วก็ของบประมาณตรงนี้เช่นชมรมแอโรบิก อย่างนี้นะครับแล้วก็ท้องถิ่นก็ดูแล้วเป็นการส่งเสริมออกกำลังกายก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือค่าอบรมของอาจารย์ที่มาเป็นวิทยากร
ค่ะ
ค่าน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้การดำเนินการที่สามารถเกิดได้ตลอดและก็ต่อเนื่องก็เป็นเรื่องของพื้นที่ละฮะอันนี้เป็นเรื่องพื้นที่แต่เรื่องของโควิดเห็นชัดเจนนะครับว่าในกทมเองก็ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับแต่เนื่องจากกทมเนี่ยใหญ่แล้วก็เพิ่งร่วม
ค่ะ
โครงการกับสำนักงานในประมาณ2ปีกว่าๆนะครับก็อาจจะการรับรู้อาจจะยังน้อยอยู่
ค่ะ
นะฮะจะแตกต่างกับ
ต่างจังหวัด <laughs> ค่ะ
ท้องถิ่นอื่นถูกต้องครับ ครับท้องถิ่นใหญ่ๆเทศบาลโคราชเทศบาลนนทบุรีนะครับก็ทำโครงการนี้แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของประชาชนเพราะเขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์โดยตรง เพราะว่าเป็นโครงการที่เขาคิดขึ้นมาเองของงบประมาณเองรับผิดชอบเองแล้วก็มอบงานให้กับชุมชนของเขาเองเขาก็รู้สึกว่ารักแล้วก็หวงแหนครับ
ค่ะเขาได้ร่วมคิดได้ร่วมทำได้ลงมือในขณะเดียวกันก็คือเกิดผลสำเร็จที่เขามีส่วนร่วมความหวงแหนหรือว่าความมั่นคงของกองทุนนี้ค่ะอาจารย์หมอศักดิ์ชัยมองยังไงบ้างคะ
ครับ ที่แรกๆก็คงเหมือนที่อย่างอื่นแหละครับเพราะว่าแรกๆนี่ก็ประสบปัญหาพอสมควรแล้วก็คงพูดตามความจริงนะครับเพราะว่ายังไม่เคยมีการทำงานลักษณะของการเขาเรียกว่ามาร่วมกันความเป็นเจ้าของกันแล้วก็การเคารพซึ่งกันและกันในลักษณะของรูปกรรมการนะครับ
ค่ะ
ก็มีปัญหาบ้างในเรื่องระเบียบวิธีปฏิบัติการใช้เงินถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ ความเป็นเจ้าของนะครับโดยเฉพาะของผู้นำของท้องถิ่นเนี่ยสูงมากผมเห็นหลายตำบลหลายเทศบาลนะครับ ทางนายกเนี่ยมีการประกาศนะครับไปขอกระจายข่าวมีการออกสื่อต่างๆเชิญชวนประชาชนมาเสนอโครงการมีการพิจารณาโครงการ มีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยแนะนำวิธีเขียนโครงการแล้วก็มีกิจกรรมในชุมชนมากมายฮะนะครับเยอะแยะเลยนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นเจ้าของนี่สูงขึ้นแล้วก็ตำบลต่างๆก็สมัครตอนนี้ก็ 99% แล้วฮะที่สมัครมาก็เกือบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เห็นเป็นตัวอย่างในเรื่องของความสำเร็จในความเป็นเจ้าของครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะอาจารย์หมอศักดิ์ชัยในฐานะที่เป็นเลขาธิการหลักสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและว่าเลขาธิการสปสช.ลงพื้นที่ไปดูความสำเร็จของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น แทบจะทั่วประเทศเลยอาจารย์ประทับใจที่ไหนยังไงบ้างไหมคะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งที่ก็ได้ค่ะให้ยกหมดนี่ถ้าทางจะ <laughs> เวลาไม่พอค่ะ
ลองดูเป็นนอกภาคนะฮะอย่างภาคใต้ที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราเห็นว่าเขาเข้าถึงในกลุ่มที่เรียกว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
ผมขออนุญาตใช้ภาษาเดิมนะก็คือกลุ่มซาไกจริงๆเขาห้ามเรียกว่ากลุ่มซาไก
อ๋อก็มีชื่อใหม่ตายแล้วมันก็จำชื่อไม่ได้ค่ะอาจารย์กลุ่ม
นะฮะ อะไรเนี่ยฮะอาลีบูยังเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้
อาลีบูยังกลุ่มค่ะก็กลุ่มซาไกเนาะท่านผู้ฟังจะได้มองเห็นภาพเนาะซึ่งเขาก็จะย้ายไปย้ายมาถิ่นที่อยู่อาศัยไม่ค่อยอยู่เป็นที่เป็นทางกองทุนนี้เข้าไปดูแลเขายังไงคะอาจารย์
ครับผม ถูก ครับ ก็เนี่ยฮะเพราะกลุ่มนี้ก็เลยทำให้เขามีหลักประกันมีเลข13หลักเกิดขึ้นเพราะเราถือว่าเป็นคนไทยแล้วเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถที่เข้ามารับการรักษาพยาบาลได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ก่อนนี้เขาลำบากมากครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปถึงเนี่ยกลุ่มเหล่านี้โดยการเจาะเลือด
ค่ะ
ดูพันธุกรรมดูอะไรต่างๆร่วมกับทางภาครัฐนะครับก็เลยทำให้เกิดโครงการเหล่านี้ขึ้นมานะครับนี่ตัวอย่างภาคใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของภาคอีสานที่เราพบบ่อยๆนี่ก็คือเรื่องของผู้สูงอายุ นะครับ เช่นเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งไปเขาเรียกตำบลมะเกลือเก่า
อาจารย์ไป ค่ะ
ตำบลมะเกลือเก่าของโคราชเมื่อวาน
ของโคราชค่ะนครราชสีมาค่ะมีมะเกลือเก่ามะเกลือใหม่ค่ะท่านผู้ฟังค่ะพื้นที่นี้ค่ะอาจารย์ไปดูอะไรคะ
ครับ คือบ้านเก่าเขาทำในเรื่องผู้สูงอายุเขาตั้งว่าตำบลเขาเนี่ยเป็นมิตรกับผู้สูงอายุนะครับเป็นเมืองที่เป็น healthy นะฮะสำหรับ ผู้สูงอายุโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเขาเยอะมากเขาก็ทำรวมกลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีการสอนทั้งในเรื่องสุขภาพสอนทั้งในเรื่องเศรษฐกิจสอนทั้งในเรื่องของการช่วยทำให้ชุมชนเนี่ยพัฒนาขึ้นและให้น่าอยู่ขึ้นนะครับก็ดูหน้าตาสดใสแต่ละคนอายุ 80-90 แล้วนะฮะก็ยังออกกิจกรรมอะไรต่างๆได้อันนี้เราก็เห็นในภาพของในชุมชนที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งจังหวัดสุรินทร์ของคุณอมรเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เห็นเยาวชนทำในเรื่องของเรียกว่าเยาวชน เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ให้คำแนะนำเนาะว่าจะป้องกันยังไงลดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็มี
<laughs> ในโรงเรียน ถูกต้อง
พฤติกรรมที่เหมาะสม ไม่
ในโรงเรียนถูกต้อง
ชิงสุกก่อนหามค่ะท่านผู้ฟังก็พยายามที่จะอยู่ค่ะ
อะไรทำนองนั้น ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าจะเป็นการชี้โพรงให้กระรอกค่ะท่านผู้ฟังค่ะเขาก็มี
ไม่นะครับถ้าเป็นเขาจะเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันนะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดความรอบรู้ทางด้านสุขภาพไม่ได้เป็นการชี้โพรงให้กระรอก
วิธีแนะนำ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะ
ภาคเหนือล่ะคะอาจารย์
อันนี้ตัวอย่าง ภาคเหนือนี่สำคัญก็คือเรื่องฝุ่น
ค่ะฝุ่น PM 2.5 ฝุ่นควันค่ะ
นะฮะ 2.5 ครับเราเห็นเลยฮะว่าที่เราไปที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะในเรื่องฝุ่น
ค่ะ
2.5 ก็ทำให้เกิดมะเร็งภาคเหนือเป็นภาคที่เกิดมะเร็งมากที่สุดนะฮะแล้วก็เกิดโรคปอดมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการเผาป่านะครับไม่ให้มีการเผาป่าไล่ความรู้
ค่ะ
ทางอสม.ในการแนะนำชาวบ้านในเรื่องของแมสที่ต้องใส่นะครับอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็งอะไรต่างๆให้ชาวบ้านเฝ้าระวังกันเองในเรื่องของการเผาป่าที่มีผลต่อสุขภาพร่างกายของตัวเอง นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมนอกนั้นก็เยอะแยะฮะที่เป็นกิจกรรมย่อยๆการเจาะเลือดสารเคมี
ค่ะ
ในเกษตรกรเพราะที่นั่นเขาทำยาสูบเยอะ
ค่ะ
นะครับก็จะดูว่าเกษตรกรมีสารเคมีในร่างกายขนาดไหนจากยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆอันนี้เราก็เห็นปรากฏการณ์นะครับ
ค่ะ ก็ใช้เงินจากกองทุนนี้ค่ะภาคกลางค่ะอาจารย์ค่ะ
ในภาคกลาง ส่วนใหญ่เป็นเรื่องออกกำลังกายเยอะนะฮะนะครับอสม.นะฮะแอโรบิกนะครับแล้วก็การเต้นรำอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้จากกองทุนนี้ได้หมดนะครับก็จะเห็นว่ามันมีความหลากหลายมีการสอนเรื่องป้องกันการจมน้ำในเด็ก นะครับ ในโรงเรียนอะไรต่างๆก็ใช้จากกองทุนนี้ก็ทำให้ ภาพต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นหลากหลายแล้วก็สวยงามนะฮะก็เรียนรู้กันไปแล้วก็มีการสรุปบทเรียนแล้วก็ต่อยอด
ค่ะ
นะฮะในปีต่อๆไปที่เขาพยายามพัฒนาขึ้นมานี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะพอสังเขปนะครับนะฮะ
ค่ะดิฉันขอเพิ่มนิดนึงแล้วกันค่ะอาจารย์หมอคะอย่างเช่นอาจารย์พูดถึงเรื่องของเด็กๆในหน้าร้อนเรื่องของการสอนว่ายน้ำอีกอันนึงเท่าที่เคยได้ยินเนี่ยเขาบอกว่ากองทุนสุขภาพท้องถิ่น เขาใช้เกี่ยวกับรณรงค์ให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าค่ะอาจารย์น่าจะเป็นที่ขอนแก่นมั้งคะ
ครับที่ขอนแก่นก็มีอย่างพวกพิษสุนัขบ้านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของตำบลที่ต้องช่วยดูแลอยู่แล้วแม้กระทั่งเป็นโครงการของ ทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเรื่องของ
ค่ะ
โรคพิษสุนัขบ้านี่ก็มีกิจกรรมโดยที่ปากช่องอะไรเงี้ยนะนครราชสีมาเนี่ยเขาก็ดำเนินการนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งคือแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันแม้กระทั่งเรื่องเด็กจมน้ำเนี่ยเราก็เห็นว่าโครงการโยนยื่นอะไรต่างๆที่ทางมูลนิธิไปดำเนินการเนี่ยนะครับก็บางส่วนก็เอามาจากงบประมาณของ
ค่ะ ค่ะ
กองทุนท้องถิ่นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
โยนยื่นที่อาจารย์หมอพูดถึงก็คือการสอนให้เด็กรู้ในการช่วยเหลือเวลาที่เจอเพื่อน
ถูกต้อง
ประสบภัยประสบน้ำจมน้ำค่ะท่านผู้ฟัง
ครับ
โยนอะไรอยู่ใกล้ตัวไปยื่นอะไรให้แต่ว่าเด็กๆเวลาเห็นเพื่อนจมน้ำก็จะกระโดดเข้าไปแล้วก็
ไปด้วยกันก็ลำบาก
จมไปด้วยกันสะเทือนใจมากๆเลยเนาะเวลาที่เราเจอปัญหาแบบนี้อันนี้ก็คือในส่วนของกิจกรรมบางส่วนของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.ที่มาพูดคุยกันกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะ
นะฮะ
อาจารย์มองว่ากองทุนนี้
ครับผม
จะโตไปเรื่อยๆจาก 3,500 ล้านบาทที่ได้รับการสนับสนุนมันจะมี การลงขันกันเพิ่มหรือว่าจะเป็นไปในรูปแบบไหนยังไงอะคะ
ครับในช่วงนี้เราถือว่าก็เป็น เฟสแรกของความสำเร็จในแง่ของความเป็นเจ้าของของส่วนของท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ที่เราประเมินแล้วจากธรรมศาสตร์ที่เขาไปประเมินเนี่ยเขาประเมินว่า ผู้นำท้องถิ่นรู้สึกเป็นเจ้าของสิ่งที่เราจะต้องขยายต่อไปก็คือความรู้สึกของประชาชนนะครับที่จะต้องเป็นเจ้าของให้ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วมันจะนำมาด้วยเรื่องของกิจกรรมความเป็นเจ้าของชุมชนแล้วจะตามมาด้วยแค่งบประมาณเราคงไม่ได้พูดถึงงบประมาณก่อนว่าจะต้องโตไปเป็น 6,000 7,000 ล้านไม่ใช่แต่เราจะดูจากเขาเรียกว่าแต่ละชุมชนว่าเขาอยากทำอะไร หลายชุมชนนะกำลังเริ่มมีคำถามว่าเขาอยากจะเปลี่ยนคือไม่อยากไม่ได้เปลี่ยนอยากจะขยายจากเรื่องสาธารณสุขเนี่ยออกไปสู่มิติอื่นๆเป็นลักษณะของกองทุนคุณภาพชีวิต
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
นะฮะ ทั้งเรื่องเรียนหนังสือเรื่องสังคมเรื่องอะไรต่างๆนะครับอยากให้พม.
อยากให้กระทรวงพม.นะครับ
ค่ะกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงาน อะไรเงี้ย มาหางบประมาณมาตั้งเป็นกองทุนในตำบลด้วยกันและให้ท้องถิ่นบริหารจัดการในลักษณะตรงนี้ผมว่าเป็นข้อเสนอที่ดีนะฮะนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะคงจะใช้ที่เรียกว่า งานเป็นตัวตั้งก่อน นะฮะส่วนงบประมาณไม่ยากครับเพราะว่าในกฎหมายสปสช.เนี่ยเราสามารถสนับสนุนได้ครับนะครับแต่ในช่วงนี้ก็คงเป็นในกรอบแค่นี้ก่อนแล้วก็ต่อไปถ้ามีข้อเสนอในเชิงของ
ค่ะ
ตัวแทนของท้องถิ่นซึ่งอยู่ในกรรมการหลักด้วยนะฮะกรรมการหลักคือผู้วางนโยบายเนี่ยก็สามารถดำเนินการต่อได้ครับเป็นลักษณะการขยายตัวของท้องถิ่นแม้กระทั่งทางพระเราเห็นเยอะแยะฮะใช้จากกองทุนตรงนี้ในการที่ทำให้พระเอง
ค่ะ
มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีกิจกรรมในเรื่องเขาเรียกว่าความเข้มแข็งทางใจ ให้กับประชาชนไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ในอนาคตถ้ามันเกิดขึ้นมากๆงบประมาณเมื่อไม่พอ
ค่ะ
ก็ต้องเติมเข้าไปนะฮะเพราะนี่เป็นเรื่องของปัจจัยนำเข้านะฮะที่เราจะต้องพยายามสนับสนุนให้ท้องถิ่นเข้มแข็งนะครับพร้อม พึ่งพาตัวเองให้ได้ครับ
ค่ะอะไรที่มาจากการร่วมคิดร่วมทำร่วมลงมือร่วมรับความสุขจากผลสำเร็จของงานดิฉันมองว่า น่าจะนำไปสู่ความยั่งยืนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างถ้าเรื่องของอาชีพเนาะกระทรวงแรงงานเข้าไปส่งเสริม
ถูกต้อง ฮะ
คือทำให้คนไม่ป่วยแล้วยิ่งทำให้คนมีรายได้ในยุคที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี่ค่ะอาจารย์ <laughs> น่าจะดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครแบบ
นี่แหละครับ
เดือดร้อนจริงๆเป็นคนที่สังคมควรช่วยเหลือเกื้อกูลทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือก็จะช่วยประคับประคองเขาให้เข้มแข็งแล้วก็เดินต่อได้น่าจะเป็นนิมิตหมายการบูรณาการร่วมกันหลายกระทรวงไหมคะอาจารย์จากกองทุนท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
นั่นแหละฮะเป็นสิ่งซึ่งขณะนี้ท้องถิ่นหลายท้องถิ่นเริ่มมีเสียงที่อยากจะให้มันเกิดอย่างนี้แล้วก็ให้ไปลงที่ท้องถิ่นไม่จำเป็นจะต้องคือเสริมจากรัฐบาลกลางนะครับรัฐบาลกลางจะมีนโยบายในภาพรวมแต่ท้องถิ่นเขาจะเป็นคนที่รู้ปัญหารู้หลังคาเรือนรู้บุคคล
ค่ะ
ในการที่จะตอบสนองโดยตรงนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการทำงานนะฮะเรื่องเกษตรกรเรื่องอะไรต่างๆเขาจะสามารถที่จะดำเนินการได้อันนี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมเนี่ยดีขึ้นและทำให้ชุมชนเข้มแข็งเพราะชุมชนเข้มแข็งมันคงไม่ได้มีมิติสุขภาพอย่างเดียวมันต้องมีทุกมิติเราก็เห็นด้วยนะครับตอนนี้ในส่วนกลางเราก็คุยกันอยู่กับหลายๆกระทรวงอยู่นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าชุมชนเมื่อตำบลเนี่ยเขา
ค่ะ
โตมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากทำมากขึ้นรวมกลุ่มมากขึ้นผมว่าเมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับก็คงจะขยายตัวให้ความสำเร็จเหล่านี้มันพอกพูนไปข้างหน้าครับ
ต้องแก้กฎหมายอะไรไหมคะอาจารย์ถ้าจะต้องร่วมกับกระทรวงอื่นในการที่จะ มารวมพลังกันให้เกิดกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นที่มั่นคงขยายไปสู่ภารกิจอื่นๆเพิ่มเติมอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับตรงนั้นมันเป็นกฎหมายเป็นสิ่งที่สภาซึ่งถูกเลือกโดยประชาชนเนี่ยเป็นคนร่างนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นข้อตกลงเจตนารมณ์ของคนส่วนใหญ่และผมว่าคิดว่าไม่เป็นปัญหานะครับขณะนี้ยังไม่จำเป็นต้องแก้ก็สามารถรวมกันได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการงานวิจัยงานวิชาการมาชัดเจนท้องถิ่นมีความพร้อมนะครับแล้วก็ส่งผ่านทางสสทั้งหลายเนี่ยท่านสสก็คงจะนำมาเสนอในเรื่องของการร่างกฎหมายหรืออะไรต่างๆเพื่อทำให้เกิดความคล่องตัวแล้วก็รองรับต่อการดำเนินการต่อไปให้มันง่ายมากขึ้นนะครับนี่ผมคิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นมากมายนะครับเป็นทิศทางของประเทศอยู่แล้วที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากท่านผู้ฟังเนาะถ้าสนอกสนใจค่ะสำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นสามารถที่จะ search หาได้ใน Facebook ด้วยนะคะพิมพ์คำว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นURL เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเดี๋ยวดิฉันจะแปะเอาไว้ให้ก็แล้วกันค่ะเพราะว่า www.facebook.com/chf.nhso แล้วก็ slash ค่อนข้างที่จะยาวเดี๋ยวแปะไว้ใน
ก็
Facebook แล้วกัน
ไปค้นหาก็พอฮะเขียนว่ากองทุนท้องถิ่นก็ขึ้นมาครับไม่เป็นไร
ค่ะ ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับขึ้นมาได้ครับแล้วก็ตอนนี้เราเปิดเขาเรียกว่าเปิด Facebook เฉพาะเรื่องนี้ให้โดยตรงกับท้องถิ่นด้วยครับก็เข้าไปแลกเปลี่ยนได้ครับ
ค่ะท่านที่ inbox มาบอกว่าอยากจะเห็นตัวอย่างโครงการก็เข้าไปใน Facebook นี่แหละค่ะท่านผู้ฟังกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะได้ประโยชน์มากเดี๋ยวดิฉันจะไปเสนอโครงการเหมือนกันค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับเชิญเลยครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องสื่อมวลชนก็ได้นะฮะสื่อมวลชนนี่ได้อยู่นะครับ
สื่อมวลชนก็ได้เนาะได้ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
เพื่อที่จะช่วยไม่ให้คนไทยเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะเราจะช่วยกันกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนาเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าเลขาธิการสปสช.นี่คือช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองค่ะ
จ้า
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วนสปสช. 1330